ทำบุญทำทานครับทำบุญทำทานครับ
โอ๊ย นี่ ไอ้ขอทาน แกเป็นแค่ขอทานกระจอกกระจอก แต่มานั่งเกะกะหน้าบริษัทใหญ่โตแบบนี้ได้ไง แต่ก็ช่างเถอะ อีกหน่อยฉันก็จะเป็นผู้จัดการละ ฉันก็จะไล่แกออกจากที่นี่ เกะกะหน้า ใครโง่ทำเงินหล่นไว้ตั้งเยอะว่ะ แต่ก็ช่างเถอะ มันเป็นของเราอะนี่หว่า มองอะไรไอ้ขอทาน ไม่เคยเห็นเศรษฐีที่สวยที่สุดในโลกเลยไง
โอ๊ยเอกสารครบหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำบุญทำทานครับ ทำบุญทำทานครับ
โชคดีจริงๆเลย เงินใครก็ช่าง ฉันเก็บได้ ก็ต้องเป็นของฉันสิ
ทำบุญทำทานครับ ทำบุญทำทานครับ
พี่คะ นี่ใช่เงินพี่ไหมคะ
ไม่ใช่เงินผมหรอกครับ ผมเป็นขอทานอยู่แบบนี้ ผมไม่มีเงินก้อนขนาดนี้หรอกครับ
เอายังไงดีเลยทีนี้ ไปสัมภาษณ์งานด้วย เออ พี่คะงั้น ฉันฝากเงินก้อนนี้ไว้กับพี่ได้ไหมคะเผื่อเจ้าของเขากลับมาตามหา ฉันว่าเงินนี้ต้องสำคัญกับเขาแน่ๆเลยค่ะ นะคะพี่ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งาน ไม่งั้นฉันไปไม่ทันแน่เลย
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ในเมื่อทุกคนมาครบแล้ว ฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบค่ะ การสัมภาษณ์งานวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ผู้จัดการคนใหม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่พวกเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยสักคน
ใช่ค่ะ เราเพิ่งเดินเข้ามาเองนะคะ ยังไม่มีใครได้สัมภาษณ์สักคน แล้วคุณมาบอกว่าได้พนักงานใหม่แล้ว หรือว่าฉันได้ตำแหน่งนี้คะ
ได้ไง ฉันต่างหากต้องได้ตำแหน่งนี้
ไม่ใช่พวกคุณทั้งสองคนนั่นแหละครับ
นี่ นายขอทานหน้าบริษัทนี่
เออ ไอ้ขอทาน แกเข้ามาในนี้ได้ไง แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าพวกฉันสองคนไม่ได้ตำแหน่งนี้
ครับ ก็
ท่านประธานแน่ใจใช่ไหมคะว่าจะทำแบบนี้จริงๆ
แน่ใจครับ เราไปทำตามแผนที่เราวางไว้เถอะครับ
ค่ะ
ฮะ
ฮะ ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ใช่ค่ะ คุณจิตติเป็นประธานบริษัทนี้ค่ะ
ใช่ครับ ผมเป็นประธานของบริษัทนี้ แล้วผมก็ได้เลือกแล้วครับว่า ใครจะมาเป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่ คุณก้อยครับ เดี๋ยวคุณก้อยไปทำงานของตัวเองนะครับ ที่นี่ผมจัดการเอง
ค่ะ
คุณอมรรัตน์ครับ
คะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้เป็นผู้จัดการคนใหม่ของที่นี่
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แค่คุณปลอมตัวเป็นขอทาน มันไม่สามารถวัดได้เลยนะคะ ว่าเราสองคนจะทำตำแหน่งผู้จัดการที่นี่ไม่ได้ แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะคะ
ทำไมจะวัดไม่ได้ครับ ที่ผมปลอมตัวเป็นขอทาน ก็เพื่อจะพิสูจน์ใจพวกคุณไงล่ะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เงินที่พวกคุณหยิบไป มันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วว่า พวกคุณทั้งสองคนไม่มีคุณสมบัติ ที่จะเข้ามาเป็นพนักงานในบริษัทของผมได้เลย เงินที่ทุกคนเก็บได้นั้น มันคือด่านทดสอบที่ผมใช้สัมภาษณ์งานครั้งนี้ครับ ผมอยากเห็นความซื่อสัตย์ของทุกคน แต่พวกคุณสองคน กลับหยิบเงินนั้นไป แสดงให้เห็นว่าพวกคุณสองคนนั้นขาดความซื่อสัตย์ หยิบเงินนั้นไปหน้าตาเฉย ทั้งที่ไม่ใช่เงินของตัวเอง ดังนั้น พวกคุณทั้งสองคนจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้จัดการที่นี่ ชัดเจนพอไหมครับ เชิญพวกคุณทั้งสองคนกลับบ้านไปได้แล้วครับ เดี๋ยวครับ
คุณจะพิจารณาใหม่เหรอคะ
เปล่าครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าพวกคุณสองคนช่วยคืนเงินผมมาด้วยนะครับ คุณอมรรัตน์ครับ
คะ
ผมได้พิสูจน์แล้วครับว่าคุณมีความซื่อสัตย์ไม่คดโกงใคร มีความเห็นใจต่อคนที่ต่ำต้อยกว่า คุณจึงมีคุณสมบัติที่จะได้เป็นผู้จัดการที่นี่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ